สวัสดีค่ะ หลายๆ คนนะคะก็เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมกันเยอะ แล้วก็คนไข้ที่มาหาหมอแพรก็มีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจุบันคนเล่นโทรศัพท์เยอะ คนใช้คอมพิวเตอร์เยอะนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหมอแพรจะเอาสูตรที่หมอแพรเนี่ยสอนคนไข้ที่คลินิกหมอนี่แหละนะคะ ทุกๆ คนมาเผยแพร่ให้ทุกคนรู้ เพราะว่าทุกคนก็จะได้เอาไปใช้ แล้วก็บางคนที่อยู่ในโรงพยาบาลหมอไม่มีเวลาพูดแบบนี้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาคลิปนี้ไว้ให้คนไข้มาดูด้วยค่ะ นะคะท่าแรกนะคะ ให้เอามือนี้ทำตามได้เลยนะ เอามือนี้เกาะที่ใต้เก้าอี้ หรือถ้าไม่มีให้นั่งทับแบบนี้นะคะ อีกมือนึงนะคะ เกาะที่ศีรษะบริเวณเหนือหูนะคะ กดลงมาค่ะ นับ1ถึง20 ในใจนะคะ พอครบแล้วขึ้นช้าๆนะคะ ขึ้นช้าๆเดี๋ยวเวียนนะ แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ กดลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็ขึ้นช้าๆนะคะท่าที่2นะคะ เป็นการยืดคอส่วนหลังตรงบริเวณนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ กด อันนี้เกาะเหมือนเดิม เกาะเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้ กดลงมาโดยให้ตาลูกนี้นะ มองที่หน้าอกข้างนี้ สลับเยื้องมาแบบนี้นะคะ กด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ แล้วก็ขึ้นช้าๆนะคะ มีซ้ายมีขวานะคะ สลับกันทำเหมือนกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ขึ้นช้าๆค่ะท่าต่อไปนะคะหมอแพรจะให้ก้มเงยนะคะ ประสานมือท้ายทอยค่ะ กดลงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 ค่ะ แล้วก็เงยนะคะ เงยเอามือทำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ลงช้าๆเดี๋ยวจะเวียนหัวนะคะท่าต่อไปนะคะ เป็นยืดไหล่ อันนี้ฉบับง่ายๆสไตล์หมอแพรนะคะ ยื่นมือไปข้างหน้าเลยค่ะ ปัดมาแบบนี้นะคะ งัด1ถึง20 แล้วก็ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยื่นมานี่ค่ะ ปัดมานี่ค่ะ งัด1ถึง20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 17 18 9 20คลายค่ะท่าสุดท้ายนะคะ ทำงี้นะคะ หมอแพรจะให้ เอามือกดอย่างนี้ ที่เอามือแตะที่บริเวณสะบักอย่างนี้นะ แล้วก็เอามือดันอย่างนี้นะ โอเคป่ะ ทำให้ดูอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 แล้วก็อีกมือนึงทำเหมือนกัน เอามือแตะที่สะบักข้างหลังเนาะ แล้วก็เอามือนี้ดึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะ โอเคค่ะนี่ก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะคะที่เป็นโรคปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะให้ตื่นมาทำเอาเองดิสักข้างละ10ครั้งเนาะครั้งละ 1-20 วิค่ะนะคะแน่นอนว่าทุกคนดีขึ้น 100% นะคะกับโรคปวดข้อบ่าไหล่ปวดตึงข้อบ่าไหล่บางคนรู้สึกมึนๆหัวตื่นมาไม่สดชื่นนะคะลองทำกันดูค่ะจะได้ไม่ต้องมาหาหมอบ่อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย